ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ อิสยาห์ 43 ข้อ 18-19 กล่าวว่า อย่าจดจำสิ่งล่วงแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์สิ่งเก่าก่อน ดูเถิด เรากำลังทำสิ่งใหม่ งอกขึ้นมาแล้วเจ้าไม่เห็นหรือ เราจะทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้ง พระเจ้าที่รัก ลูกขอประกาศให้ถ้อยคำนี้เป็นจริงในทุกครอบครัว ที่กำลังเผชิญปัญหาความขัดแย้ง ความสัมพันธ์ที่แตกสลาย ความรักที่เยือกเย็นลง บาดแผลที่เกิดจากความไม่เข้าใจ คำพูดที่ทำลายล้างซึ่งกันและกัน ไม่ว่าทุกอย่างดูเหมือนจะเลวร้าย แต่ลูกเชื่อว่า พระองค์ทรงทำให้สิ่งเหล่านี้กลายเป็นสิ่งใหม่ได้ ลูกขอประกาศการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ในครอบครัวขึ้นมาใหม่ ขอประกาศการเยียวยาทุกบาดแผลทุกความเจ็บปวด ขอประกาศการคืนดีและการให้อภัยอย่างสมบูรณ์ ให้ความรักของพระเจ้าปกคลุมอยู่เหนือทุกครอบครัว ให้ความผูกพันที่พระเจ้าทรงสถาปนาเหนือครอบครัวไว้นั้น จะไม่มีวันขาดสะบั้นลงไปได้ ลูกขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าในการช่วยกู้ของพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ เพื่อให้พระเจ้าทรงครอบครองอยู่เหนือครอบครัวของท่าน โทรมาที่หมายเลข 081 960 2181